วันนี้คือเปิดโปรเจกต์ทัวร์ของอัพพูดอีกตัวเลยเตรียมตัวเตรียมใจกันไปยังไงบ้างได้ได้รู้คร่าวๆครับตอนแรกก็อย่างที่พี่พูดบอกในะคะรัเดียวว่ามีหลายๆอย่างที่ศิลปินน่ได้รู้พ่าพวดีทุกคนใช่รู้สึกตื่นเต้นนะรู้สึกว่าเราห่างหายจากการทัวร์กับการมีสปูตทัวร์หรือว่าทัวร์ต่างจังหวันั้นเพราะว่าโควิดหรืออะไรอย่างนี้ครับผมรู้สึกว่าการกาันไมค์ครั้บมันเหมือนว่าเราได้คูลฟิลกันทั้งทางศิลปินแล้วก็ เหมือนเราได้ออกไปทัวร์ข้างนอกบ้างเนี่ยรู้สึกดีมากๆแต่ทัวร์ปีนี้มันไม่ได้ทัวร์แบบแค่ในประเทศเนี่ยใช่ใช่ใช่แล้วมีต่างประเทศด้วยครับเป็นมากก็เหมือนเป็นเป้าหมายที่แบบว่าเราอยากจะทําให้ได้ใช่ใช่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งหมดเลยครับว่าุ่เต้นมากๆเหมือนเราไม่เคยออกไปเจอไฟไลท์ต่างประเทศเลยครับเหมือนครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ รู้ครั้งแรกเหมือนกันว่ามีที่ไหนคอนเฟิร์มแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเขาบอกเนี่ยไม่เขาบ่ามีที่ไหนที่คอนเฟิร์มไปที่คอนเฟิร์มไปก็เหมือนที่เขาบอกมีเวียดนามโอ้ยทุกคนมดทั้งหมดอาจจะจำไม่ครบนะมีเวียดนามฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นอ่าอินโดอินโดมีหลายที่มากครับทั่วเอเชียครับง่ายๆกล้าๆกับอีนเชียด้วครับพอรวมีประมาณ20 10ิบสิบกว่าชาแนนี้ประมาณยีครับและอาจจะมีมากกว่านี้อีกใช่ๆๆเพราะเราไม่ได้มีแค่ทัวร์เรามีก็อย่างที่บอกจะจัด มีอ่ามีอีเวนต์ซัมเมอร์นะครับแล้วก็มีอังกฤษท็อปแล้วก็เดี๋ยวมีเออ่คอนเสิร์ตใหญ่ของเมดี้แล้วก็คอนเสิร์ตรวมของไทยเนี่ยงานใช่เราเยอะมากเราเราเพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันนะใช่ครับบางเรื่องก็เพิ่งรู้ในงานเลยครับเตรียมตัวยังไงบ้างพอพอค่ายเราประกาศความโอ้โหโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แล้วก็เยอะมากทั้งปีอ่ะเราพวกเราสามคนเตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้ก็น่าจะเตรียมตัวเตรียมใจครับแต่ว่าเอาจริงรู้สึกดีนะเพราะว่าเหมือน เราประกาศไปอย่างนี้แล้วอะเราเราู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาสปอร์ตกันเหมือนเหมือนทีมงานเราเป็นทีมงานแคนวาสขาวอครับกหมายว่าอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการวาดสิ่งบางอย่างบนผ้าสีขาวแบบนี้เราสร้างศิลป,ปะไปด้วยกันนะครับช่วยเติมสีสันให้กับแล้วพอแพลนหลายๆอย่างมันแบบประกาศมาเยอะนีทางเราเองก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการพัฒนาต่อไปแล้วก็ เก่งเขาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูนะครับครัแต่แล้วว่าเตรียมอะไรไว้เซอร์ไพรส์แฟนๆอยู่ไหมอย่างตัวเราเข้าไปใช่ไหมือร่วมปล่อยก่อนแน่นอน<พ>อ่จะไ,ไปตัวแน่น,นอนมีมีเยอะไหมกับเับสปอยเขาคาดเดาไหมว่าตัวครับเราจะมีกี่เพลงหรือว่ามีดีเทลอะไรเราเคยเราเคยบอกไปว,ว่าเหลือย5เพลงครับเล้5เพลงแล้วก็ปล่อยครบแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วนแล้วก่อนตัว ควรจะนี้เนาะใช่ใช่ครับใช่ครับก่อนทัวร์ครับก่อนทัวร์ก่อนทัวร์ครับก่อนทัวร์ครับก่อนทัวร์ครับก็เร็วๆนี้แหละครับพี่วุฒิพี่วุฒิประกาศพี่วุฒิแอบบอกเรียบมันควรสตาร์ทเมื่อไหร่ผมทราบครับแต่ว่ายังไม่บอกแล้วกันครับแต่ว่าเร็วๆนี้ไหมเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับไม่นานเกินรออู้วิบกิ่งอู้ยิบก่งแต่เห็นมันเห็นว่าแบบโผมาในปฏิทินแต่ว่าน่าจะยังบอกไม่ได้ใช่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 รอประกาศเป็นทางการใช่ไหมครับกับการเตรียมงานแบบโหวตไม่วที่แบบ ว่างอ,อะไร<ห>ีครับใช่มันมันต้องหนักแค่ไหนสหรับพวกเราสามคนผมรู้สึกว่ามันหนักขึ้นรื่อยๆทุกครั้งงานนี้ก็หนักเหมือนกันไม่ใช่หนักแค่พวกเราเนะีผมว่ารู้สึกว่าที่งานทุกคนหนักเหมือนกันหมดเพราะว่ารูปแบบงานเป็นรูปแบบแปลกใหม่มากแล้วก็เป็นการเหมือนกู้หลายๆอย่างครั้งแรกของทางบริษัทเลยครับผมรู้ <ๆ S 2> สึกว่าสิ่งที่มันยากเรื่อยๆมันคือสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาครับผมและยิ่งเรามีตัวร์เนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มเพิ่มแรงให้พวกเราเพิ่มความสามารถอะไรที่เราอยากตั้งใจทำต่อไป เห้มันต้องมีอะไรที่แบบแตกตามม่างให้มันไม่ซ้ำกันเกิดแฟนแฟนบินอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตามตามพวกเราแล้ว,วยังไงมันก็ต้องมีพิเศษจะดูที่ไทยแต่แฟนชาวไทยก็จะได้ต้องไปได้เจอเราอยู่เลยโอ้แน่นอนแน่นอนอครับแน่นอนครับเจอกันทั้งปีเลยครับีนวันนี้เราก็เจอกันแล้ววันนี้เราก็เจอกัแล้วกับกับความรู้สึกที่จะได้ไปเจอทุอะไรที่ต่างประเทศเราเตรียมตัวไปเจอพวกเขายังไง อ๋อจริงๆป่ะครับผมไปทราบแล้วครับ <c oughs> คือแบบปกติอ่ะเวลาเราออกคอนเสิร์ตหรือทัวร์เราพูดภาษาไทยไงเราไม่เคยแบบสื่อสารภาษาอื่นหรือว่าแบบเราไม่รู้ว่าเราจะคอมมิเนิเกตเขายัางไงให้มัน <c oughs> คือถ้าถ้าอยากไปลองอ่ะเราจะได้รู้ครับจะได้รู้แบบเอ e เน y จีพวกเขาเป็นัไงาแต่ว่าเราก็ทำ พ,พเาเต็มที่ครับผมพูดถึงพูดถึงภาษาด้นิด<ป>นึงอย่างนี้หลังๆเรากลายเป็นเพลงแบบที่เน้นภาษาอังกฤษหมดเลยเนาะภากลซะเยอะมากมองยังไงตรงนี้แบบเป็นเป็นการขยายตลาดอะไรเงี้ยไหมเพอคือรู้สึกว่าบางเพลงอ่ะมันตามฟิลที่เราอยากสืส่อสารบางทีเราฟิลก,กับการสื่อสารภาษาอัางกฤษใช่บางบางบางทีเราฟิลสืส่อสารภาษาไทยเหมือนแบบ เพลง,งเราที่เ e ้นแท็กหรือว่าต่หลายเพลงมันก็มีคนพคนกันอะไรย่างเงี้ยรู้สึกว่าบางทีเราพูดคำคำนี้ภาษานี้มันทำให้เราอิดมากกว่าในการสืาา่อสารเราเลยใช้สิ่งนั้นค่ะรวมถึงการคอนแทนต์ของศิลปินต่างชาติด้วยตรงนี้มันเป็นโอกาสอะไรยังไง เป็นโอกาสที่ไม่เคยคาดคิดเจอนะครับประทาง l d s ครับพวกเราทีที่ได้คอร์ลบกับประทาง b i s t i c l e Boys นะครับผมแล้วก็น้อนน้องดีไว้ได้คอร์ลบกับประทาง s k a t e b o r ครับเป็นการ first international c o l l a b ครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเราเจอคนที่แบบอยากจะ break the barrier ด้วยกันหมายความว่าอยากจะข้าม กำแพงการสื่อสารตัวภาษาคือทางไบสิกบอยเขาก็ไม่สื่อสารเป็นภาษาเอา่อเรียกว่าไทยพุทธเลยเขาเลาภาษาอังกฤษ,กษล้วนเหมือนกันรู้สึกว่าอยากเราชอบตรงที่ว่ามันเหมือนเป็นมันเป็นมาเป็นการ,ารบอกศิลปะผ่านทางเสียงเพลงผ่านทางการสื่อสารโดยที่ไม่จะเป็นต้องจับกัดภาษาคราสัญญา,าเลนจริงๆจเรอ,อยู่แล้วไหมภาษาเร,ร,ร,ราตังยี่หอได้เราสื่อมาได้<าร> อะไรมันยากอะไรมันยากการทำงานลุกว่าเขาเลยครับ<ช>ยากเพราะว่าเขาเก่งมากๆใชเ่เป็นเป็นศิลปินที่แบบมีความตั้งใจเก่งมีวินัยสูงมากๆแต่ผมก็มองว่าพวกผมก็ได้รับแรง positive จากพวกเขามาเ <มา S 1> ยอะพอเราเห็นแบบว,วเขามีแพชชั่นแบบไฟแรงแล้วก็ทุกคนเก่งก,กันมากๆก็อยากทําให้เราแบบพัฒนาตัวเองขึ้นไปด้วยจา,จากวันแรกถึงวันนี้พวกเราภูมิใจกันแค่ไหนมากพี่ลุงสามคนไม่เหมือนวันแรกแล้วนะมันโตมากเลยเเออราพัฒนากันไปทางทางไหนดีวะ ก็ตอบบ้างไหมน่าเชื่อเราว่าเติดต่อมาด้วยกันแล้วเวลาอ่าจะขอบคุณอะไรทุกคนขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อยู่ขอบค,คุณทุกสิ่งที่ใหญ่ที่เกิดขึ้นเราสู่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเราจะแต่ไม่เหมืนอนกันเพราะว่าเราทุกคนโตไปด้วยกัน,นในทางในทางการทำงานของเราในด้านการถึนเพลงหรือว่า รียกว่าอะไรอ่ะเราก็โตตามอายุอ่ะเราก็รู้สึกว่าเมื่อเราก็กำลังอยู่ในแบบพาร์ทการเจริญเติบโตก็จะโตต่อไปเรื่อยๆแน่นอนใช่ใ่คาดหวังยังไงกับวงการทีป๊อปบ้านเราจริงเราอยู่มาตั้งแต่ตอนแบบทีป๊อปหายใจไม่ดูเราตอนนี้ก็ดูตอนนี้คือคืนมากครับสนกครับผมชอบมากเลยคที่แบบว่า วงใหม่ขึ้นมาเรื่อยเ่ยมีเพลงใหม่ให้เราได้ฟังรแบบว่าเพลงแนวใหม่หลาดมากก็เพิ่มเหมือนที่ครอบครัวที่เราเล่นมันเหมือนมันขยายขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็แบบเห็นผลงานของวงนู้นวันนี้แล้วมันก็รู้สึกทําให้เราเอ้ยเราก็อยากทําผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆเหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบทุกคนช่วยๆผลักดันกันก็รู้สึกว่าเออมันทําให้แบบวงการนี้มันสนุกมากขึ้นครับยิ่งค่ายเรายิ่งโตขึ้นเรื่อยๆมีน้องๆ ข้ามาเตมเราเราเป็นรุ่นพี่แล้วใช่ไหมครับเป็นรุ่นพี่ครับผมใช่ครับรู้สึกองเรามีน้องๆบางคนที่เราเห็นมาตั้งนานแล้วแล้วก็แบบได้เบวิวแล้วก็เรามีน้องๆบางคนที่เรียกว่าอะไรเนี่ยมันเหมือนการเดินทางมันแบบเพิ่มคนเข้ามาเรื่อยๆแล้วเม็ดการทางมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับรู้สึกดีใจที่ได้เห็นเด็กที่มีความตั้งใจมีแพชชั่นได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วรู้สึกว่า เราืุอนพี่อ่ะเราดีใจที่ได้เห็นน้องแสดงควาเป็นตัวตนแบบแฟนบอลทุกคนล้วก็อยากให้น้องเติบโตยังมีคุณภาพต่อไปก็ยังสปอร์ตน้องตลอดใช่เราฝากค่ายเราด้วยฝากบ้านหลางนี้ด้วยใช่ครับฝากบ้านพวกเราด้วยนะครับขอลหรอกนะครับแล้วต้องฝากชาวด้วยนะครับผมก็ตอนนี้พวกเราก็พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่เราบอกแทนทุกอย่างใหหมดแล้วแล้วก็ ไว้เจอกันเรื่อยๆนะครับฝากพวกเราทรีตี้ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆของพวกเรานะครับมีเดบิวต์สเตจครับน้องๆตีวกับพีเอ็กซีนะครับเนี่ยก็ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับครับคุณครับ